สวัสดีค่ะ FC ค่ะ คลิปนี้มาดูค่ะกะหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม ใส่กะหล่ำปีลงไปจ้า ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ชูรสน้ำตาลทราย ซอสหอยค่ะ ผัดเลยค่ะ ไฟแรงๆเลยค่ะ หอมน้ำปลา สุดยอดความหอมค่ะ ไฟแรงๆเลยจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ หอมหอม พริกลูกโดดใส่ลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสหอย2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรส1ช้อนชา กระเทียมสับ6กลีบค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ พบกับคำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ